สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 24 ธันวาคม 2563 ตอนนี้เป็นตอนที่ 36 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง การเฮงการผัวการไห่ในดวงชะตาต่อนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างดวงของผู้ชายนะครับ จะพูดถึงการเฮงกันนะครับ การเฮงกันคือมีการสัมพันธ์ที่ไม่ การเฮงกันคือมีการสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกัน ไม่กินเส้นกัน ไม่ถูกกัน ทะเลาะวิวาทกันสร้างปัญหาให้กัน การเฮงกันมีความรุนแรงใกล้เคียงกับการชงกันนะครับ ตัวอย่างอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ที่ฐานปีราศีล่าง เป็นตัวสุขคือเพียงอิง เฮงกับฐานเดือนราศีล่างตัวทิ่วเป็นเจี้ยอิงนะครับ นี่เฮงกันนะครับ ตัวทิ่วกับตัวสุขเฮงกันนะครับ ตอนเด็กๆพ่อแม่ยกเจ้าชะตาให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงนะครับ คนจีนเรียกว่ากล้วยปังนะครับ นี่ครับ ปีเกิดกับเดือนเกิดเฮงกันเรียกว่าคนจีนเรียกว่านีกวยซาเฮงครับ นีกวยซาเฮง ทั้งเฮงหรือชงกันนี่ครับ อันนี้เฮงกันแบบเจี้ยอิงกับเพียงอิงนะครับ ต้องดูความหมายจับซิงด้วยครับ เฮงกันแบบเจี้ยอิงเพียงอิงที่เป็นฐานปีฐานเดือนราศีล่างครับ ช่วงเด็กๆมักจะอาภัพเรื่องพ่อแม่นะครับ ไม่ได้รับความรักหรือเอาใจใส่จากพ่อหรือว่าแม่นะครับ คนใดคนหนึ่งนะครับ ไม่ได้รับความรักหรือเอาใจใส่ จากพ่อหรือว่าแม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าฐานปีราศีล่าง กับฐานเดือนราศีล่างนะครับ อย่างสองฐานนี้นะครับ ถ้าสมมุติให้เป็นเจียซิงหรือเซียกัวนะครับไอ้นี่เป็นเจี้ยอิงกับเพียงอิงนะครับ คราวนี้เราสมมุติว่าเป็นเจียซิงหรือเซียกัวนะครับ แล้วเฮงกันหรือชงกันนะครับ แสดงว่าตอนเด็กจะป่วยบ่อยนะครับ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นดวงผู้หญิงนะครับ ดิถีวันเป็นโบนะครับ คือธาตุดิน วันเกิดราศีล่างเป็นตัวจื้อนะครับ แต่เวลาเกิด ราศีล่างตัวเป็นตัวเบ้า วันเกิดราศีล่างเป็นตัวเบ้าครับ ในดวงชะตามีจื้อเฮงกับเบ้าหนึ่งคู่นะครับ พอตอนอายุ21พอตอนอายุ21นะครับ นับจีนนะครับ เขาปีนั้น อายุเขา21ปีนั้นเป็นปีเปียจื้อเป็นปี 2539 นะครับ ถนนชีวิตเขาเดินตัวซิงนะครับ เพราะตัวซิงนี่เริ่ม20นะครับ เริ่ม20ถึง24ปรากฏว่าเขาอายุ21เขาต้องอยู่ในตรงนี้นะครับ แต่ของดวงจีนนะครับเวลาเขาดูถนนชีวิตเขาจะดูทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเดินคู่กันไปนะครับ ดูคู่กันไป ว่ามีผลกระทบอะไรกับในดวงชะตานะครับ อย่างอันนี้ถนนชีวิตเดินซิงเบ้าเราดูเป็นซิงเบ้าเลยนะครับ เพราะก็อยู่ในวัยซิงตั้งแต่อายุ20ถึง29นี่ครับ20ถึง29นี่ครับอันนี้25ถึง29ก็คือ รวมหมดเลยครับอันนี้5ปีนี่5ปีเป็น10ปี20ถึง29จะเห็นว่าตัวจื้อเฮงกับตัวเบ้าอีก1คู่นะครับเนี่ยปีจรมาเฮงกับตัวเบ้า1คู่และในดวงก็มี เฮงกันอยู่อีก1คู่นะครับ ถ้ากับกลายเป็นว่าเฮงกัน2คู่เลยนะครับ วัยจรมากับมาเจอกับถนนชีวิตแล้วก็ในดวงก็มีเฮงกัน1คู่ ตอนอายุ21ขึ้นไปนะครับ21ขึ้นไปเนี่ยอายุ21ขึ้นไปเจ้าชะตาป่วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นเขากำลังเรียนวิชาแพทยศาสตร์หรือเรียนเป็นหมออยู่นะครับอยู่ปีที่4นะครับ แต่ต้องมาป่วยด้วยโรคหูอื้อนะหรือประสาทหูเสื่อม ถ้ามีเฮงกัน อย่างมีตัวจื้อเฮงกับตัวเบ้า ตัวจื้อเฮงกับตัวเบ้านะครับ มีการเฮงกันมากหรือเฮงกันตั้งแต่2คู่ขึ้นไปครับนี่เฮง2คู่ เฮง2คู่ขึ้นไปนะมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หรืออาจมีสมาชิกในครอบครัวคนใดคนหนึ่งสูญเสียไปหรือป่วยหนักนะครับ ถ้าไม่มีก็จะโดนตัวเจ้าชะตาเอง ส่วนมากโดนตัวเองมากกว่านะครับ เพราะตัวจื้อ ตัวนี้ครับอยู่ในภพ หรือตำแหน่งที่เป็นวันเกิด ของเจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ พอ อายุ23นะครับ ตรงกับปีจรเขาอายุ23ตรงกับปีจรโบอิงเป็นปี2541นะครับ อาการป่วยของเจ้าชะตายิ่งหนักเลยนะครับ เพราะตัวอิงเฮงกับตัวจีนะครับตัวอิงเฮงกับตัวจีปีจรมาเฮงกับตัวจีนะครับ ที่เป็นเดือนเกิดนี่ครับ คือถ้าว่ามีการเฮงกันอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ เฮงกันอีกรอบหนึ่ง ทำให้มีเฮงเยอะเลยนะครับเวลาในดวงชะตามีเฮงกันอยู่แล้วและยังมีปีจรมาเฮงกันอีก มักจะมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพไม่ดีนะครับ เกี่ยวเรื่องสุขภาพไม่ดี หรือบางทีฟ้องร้องฟ้องศาลแต่คนนี้ยังอยู่ในวัยเรียนนะครับ จึงมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือญาติพี่น้องสร้างปัญหานี่คือการอ่านเรื่องเฮงกันนะครับ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นดวงของผู้ชายนะครับ ดิถีวันเป็นอีกนะครับคือธาตุไม้ปีเกิดเป็นศุกร์นะครับ ปีเกิดนี่เป็นศุกร์ วันเกิดเป็นบีนะครับวันเกิดเป็นบี แล้วเวลาเกิดก็เป็นบีอีกเหมือนกันนะครับ ตอนอายุเขา28ตอนอายุเขา28อันนี้พิมพ์ผิด ตอนอายุ28ตรงกับปีจรเต็งทิ่วนะครับ อย่างดวงชะตาผู้ชายคนนี้นะครับตอนอายุ28นะครับ อายุ28ตรงกับปีจรนะครับปีเต็งทิ่วนะครับตอนนั้นเป็นปีพ.ศ. 2540นะครับ มีปัญหาเรื่องงานนะครับเนื่องจากเต็งทิ่วไม่ดีนะครับ เพราะทิ่วบีสุกเป็นซาเฮงครับทิ่ว บีสุกเป็นซาเฮงนะครับ สามตัวมาเจอกันก็เรียกซาเฮงนะครับ เป็นการเฮงกันทำให้ช่วงปีนั้นนะครับ 2540 เขาอายุได้28นะครับเขามีปัญหาเรื่องงานนะครับพออายุ29นะครับ อายุ29นับอายุจีนนะครับสนนชีวิตเดิน ตัวซิมนะครับ อายุ29ถนชีวิตเขาเข้าตัวซิมนะครับเพราะ เข้าตัวซิมตั้งแต่อายุ28แล้วนะครับ เข้าตัวซิม ถนนชีวิตเดินซิมเดินเกิดเป็นจีนะครับ เดือนเกิดเป็นจีตรงกับปีจร โบอิง ปีจรโบอิงตอนนั้นเป็นปี 2541 นะครับ ตั้งแต่อายุ28ถึง32นะครับ ตั้งแต่อายุ28ถึง32ตัวนี้คุม5ปีนะครับ เข้ามาตั้งแต่อายุ28นะครับ นับไป5ปีก็ ประมาณ32นะครับ32 33นะ มีอิงจีซิงนะครับอิง จีซิงซาเฮงอีกเหมือนกันนะครับนี่ก็ซาเฮงคู่หนึ่งครับ นี่ก็ซาเฮงอีกคู่นะครับ เป็นซาเฮงครับ แล้วแสดงปรากฏว่าปีโบอิงนะครับ ปี 2540 ที่เขาอายุได้29เนี่ยแม่เขาป่วยนะครับ แฟนเขาก็ป่วยเจ้าชะตาก็หกล้ม ต้องไปผ่าตัด กระดูกหัวเข่านะครับ พอเดือนทิ่วที่เป็นเดือน12ครับของจีนนะครับ เขาก็ถูกรถเฉี่ยวชน เดือนทิ่วมันก็เป็นซาเฮงอีกเหมือนกันนะครับ ทิ่วก็ชงกับบีคู่นี้นะครับ เดือนทิ่วนะครับของปีนั้นนะครับของปี 2541 นี้ครับเขาก็ ถูกรถเฉี่ยวชนแต่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ การเฮงกันหมายถึงการมีสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันไม่ถูกกันสร้างปัญหาให้กัน นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็นดวงของผู้หญิงนะครับ ดิถีวันเป็นเปี้ย คือธาตุไฟนะครับเดือนเกิดเป็นจี วันเกิดเป็นซิมนะครับ วันเกิดเป็นซิม เวลาเกิดเป็นจีอีกเหมือนกันนะครับเวลาเกิดก็เป็นจีอีก ตอนอายุ32ตอนอายุ32ปีจรเป็นโบอิงนะครับเป็นปี 2541 ช่วงนั้นเขาเข้ามาตัวเขาเดินถนนชีวิตตัวโบแล้วนะครับ แต่ในดวงการดูดวงจีนดูถนนชีวิตนะครับเขาจะดูคู่กันเลยนะครับ เพราะมันมีความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างราศีบนราศีล่างเนี่ยครับ ถนนชีวิตเดินซิม 32อ๋อ32เขาเดินตัวซิมนี่ไม่ได้ตัวโบ เขาเดินตัวซิมตัวซิมเริ่มตั้งแต่28ตั้งแต่อายุ28แล้วนับไปอีก5ปีนะครับพออายุ32เนี่ยถนนชีวิตเขาเดินตัวซิม ตรงกับปีจรโบอิง เป็นปี 2541 ตอนนั้นเขาอายุได้32อายุ32ขวบจีนนะครับตั้งแต่อายุ28ถึง32มีอิงจีซิง มีอิงจีซิง อิง จีซิงอีกคู่หนึ่งนะครับ เขาคู่กับในดวงมีอยู่คู่หนึ่งแล้วก็ยังมี ถนนชีวิตปีจรมากับเวลาเกิดนะครับ มีอิงจีซิงซาเฮงนะครับ ซ้ำสองหนนะครับเท่ากับว่ามีซาเฮงสองคู่นะครับ ปีโบอิง ในปีนี้นะครับ2541เนี่ยเขาอายุ32นี่ครับ แม่ไม่สบายนะครับ ตัวอิงเป็นเพียงอิง ตัวนี้เป็นเพียงอิงของดิถีวันนะครับ หมายถึงแม่นะครับ เดือนเกิด เป็นจีนะครับเดือนเกิดเป็นจี อยู่ในภพตำแหน่งที่เกี่ยวกับพี่น้อง พี่น้องก็สร้างปัญหาด้วยนะครับในปีนั้น วันเกิดเป็นซิมนะครับวันเกิดก็เป็นซิมอยู่ในภพตำแหน่งที่เกี่ยวคู่ครอง หรือความรัก ความรักทำให้มีความทุกข์ใจปวดหัวยังมีเรื่องเกี่ยวกับ คดีความอีก เป็นหลายเรื่องเลยครับ ก็เขา เจอปัญหาแม่ป่วยพี่น้องสร้างปัญหา แล้วก็มีปัญหาเรื่อง ความรักเรื่องคู่ครองด้วยนะครับ ซาเฮงมักจะมีคดีความหรือบางทีอาจมีอุบัติเหตุ คนนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ มีแต่เรื่อง ที่กล่าวไว้ข้างต้นนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นดวงผู้ชายเหมือนกันนะครับ เป็นดวงผู้ชาย ดิถีวันเป็นกุยนะครับ คือธาตุน้ำเกิดอยู่ในเดือนศุกร์ คือธาตุดินดิถีวันอ่อนนะครับ เพราะว่าได้ซิกเหลงซิกเหลงคือไม่ได้บัญชา เลี่ยงได้ซิกตีนะครับซิกตี3ตัวเลยครับ ไม่ได้ราศีล่างเลยนะครับ แล้วราศีบนก็ยังไม่ได้คือไม่ได้เลยครับคือถือว่าดิถีวันอ่อนเลยครับ ดิถีวันอ่อนที่ราศีบนเป็นตัวกะกับกี้ฮะกัน นี่ยังมีการฮะกันหรือภาคีกัน แล้วแปรธาตุเป็นธาตุดินนะครับอันนี้มี ฤดูการสนับสนุนทำให้สองตัวนี้เปลี่ยนธาตุเลยนะครับ กลายเป็นธาตุดินเลยครับ กะกี้ฮะเป็นดินฐานเดือนสนับสนุน ตอนอายุ29นะครับ ปีเต็งทิ่ว2540นะครับ ตอนนั้นเขาอายุได้29ถนนชีวิตเดินซิงบีครับ ถนนชีวิตเดินซิงบี29เขาเข้าตัวนี้เลยครับอันนี้ตั้งแต่อายุ29เลยนะครับ อันนี้ตั้งแต่อายุ34ก็เข้าบีนะครับ เวลาเราดูดวงจีนแล้ว ก็ดูถนนชีวิตมากระทบหรือเปล่าแล้วก็ดูทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถนนชีวิตเดินซิงบีตรงกับปีจรเต็งทิ่วนะครับ ในดวงชะตาที่ราศีล่างมีตัวบี มีตัวบีกับตัวศุกร์อยู่ นี่ครับมีตัวบี มีตัวบีกับตัวศุกร์ เป็นซาเฮงครับ ทิ่วบีศุกร์เป็นซาเฮงกันนะครับคู่นี้ ซาเฮงอยู่แล้วยัง มาซาเฮงซ้ำอีก เนี่ยยังมีตัวบีมาเป็นซาเฮงซ้ำอีก ทิ่วทิ่วทิ่วบีศุกร์ทิ่วบีศุกร์ ซ้ำกันอีกเท่ากับว่าถนนชีวิต ตัวซิงบีมีซาเฮงมาซ้ำกันทำให้ยิ่งมีความรุนแรงเข้าไปอีก และตรงกับปีจรเต็งทิ่ว กับดิถีวันกุ้ยบี ชงกันอีกนะครับนี่ก็ชงกันนี่เป็นซาเฮง มันตีกันยุ่งเลยครับในดวงช่วงปีนั้นทั้งบนทั้งราศีบนและราศีล่าง ทำให้เจ้าชะตามีเคราะห์ แต่ต้องเจอซาหวยหรือซาฮะหรือปั้วซาฮะก็จะแก้ได้นะครับ นี่ยังไม่เจอซาหวยซาฮะเลยครับหรือปั้วซาฮะ มาช่วยเลยครับ ซาเฮงจะแรงกว่า จื้อบ้าบีครับ เฮงกันกับไห่กันนะครับจื้อบ้าบีจื้อบ้าบี3ตัว จะเฮงกัน มากอีกหลายเท่าครับซาเฮงนี่แรงกว่านะครับ ปีโบอิง 2541นี่นะครับ ตัวโบพิฆาต ตัวโบพิฆาตตัวกุย จะภาคีหรือพิฆาตความหมายก็คล้ายๆกันเพราะว่า ตัวโบ มันภาคีตัวกุยก็จริงครับแต่ว่ามันก็ทำให้ ตัวกุยอ่อนกำลังเลยครับ อ่อนกำลังทั้งคู่เลยครับ แต่ลักษณะคุณสมบัติมันจะพิฆาตกันอยู่แล้ว ธาตุดินพิฆาตธาตุน้ำแต่ในกรณีมันภาคีกันนะครับ มันก็ทำให้ กำลังอ่อนลงไปทั้งคู่เลยนะครับ ทำให้ดิถีวันยิ่งอ่อนลงมากเลยครับ จึงห้ามถูกพิฆาตเป็นอันขาดเลยนะครับ เมื่อถูกพิฆาตทำให้เจ้าชะตาถูกรถชนเสียเงินเสียทอง มีปัญหาเรื่องการงานฟ้องร้องฟ้องศาลนะครับมีเรื่องวุ่นวายหลายเรื่องเลยครับ ในปีนั้นนะครับ ในปีเต็งทิ่วเนี่ย ทำไมถึง มีอุบัติเหตุ ทำไมถึงมีอุบัติเหตุเพราะมีเคราะห์ทางร่างกายเพราะธาตุน้ำอ่อนมากถูกธาตุดินพิฆาต ธาตุดินมีกำลังแล้วยิ่งชงยิ่งมีกำลังเลยครับ ถูกธาตุดินพิฆาต ธาตุดินทำร้ายธาตุน้ำทำให้เกิดเรื่องเกี่ยวสุขภาพฟ้องร้องฟ้องศาลหรือเรื่องการงานครับ การเฮงกันหมายถึงการสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อกันไม่ถูกกันสร้างปัญหาให้กันนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าสงสัยก็ถามผมได้นะครับ แปะยง 0816256285 ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กดทั้งหมดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ